เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้สำหรับ FC นะคะกับสาวกนาวาร่าไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีเข้ามาแล้วนะคะ 3 คันนะคะ คือไม่ให้รอนานนะคะ หลังจากที่ขาดสต็อกไปช่วงหนึ่ง วันนี้มีเข้ามาแล้วก็คือสภาพเดิมๆอีกแล้วเช่นเคยนะคะ รถยังไม่ปรับสภาพนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ลูกค้าไมล์คันนี้ 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นตัว 2.5 Caliber EL ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตูนะคะ น้องก็จ๋ามีมา 3 คันนะคะล็อตนี้ เกียร์ manual เอ้ยเกียร์ออโต้ทั้ง 3 คัน และไมล์หลักหมื่นทั้ง 3 คันนะคะ ไม่ควรพลาดเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้เนี่ยต้องเก็บรายละเอียดตรงไหนกันบ้าง แล้วก็สภาพรถเดิมยังไงนะคะ ส่วนราคานะคะยังไม่มาเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงน้องจ๊ะจ๋าเอามารีวิวให้ชมก่อนนะคะ แต่ไม่ควรพลาดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็กำลังจ้องอยู่กำลังรอคอยอยู่จับตารออยู่นะคะ รีบโทรเบอร์หาน้องจ๊ะจ๋านะคะ ก่อนที่จะไม่ทันอย่าลืมว่าเซลล์น้องจ๊ะจ๋ามีถึง 50 ชีวิตนะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวรอนานอีกนะ ส่วนตัว Black Edition ต้องรอไปอีกนะคะ ตัว Black Edition ยังไม่มีเข้ามาเพิ่มค่ะนะคะเอาตัว Caliber ไปดูก่อนนะคะ ช่วงนี้เอาไปใช้งานก็คุ้มค่า ส่วนราคาเนี่ยบอกเลยไม่ถึง 500,000 แน่นอน รับประกันเลยว่าราคาไม่ถึง 500,000 แน่นอนนะคะ แย่งเข้ามาได้ 3 คันจัดซื้อกล่าวมานะคะ เอามาให้ชมสวยๆเลยนะคะ นี่ไฟหน้าสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะคะ ส่วนสีเนี่ยนะคะก็ออกจะเหลืองๆนิดนึง เพราะว่ายังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ แต่วันนี้ให้ชมโครงสร้างสวยๆเดิมๆก่อนนะคะท่านผู้ชม FC ของน้องจ๋าเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ กลุ่มลูกค้าของน้องจ๋าส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชอบนาวาร่ากันมากๆเลย เพราะว่าน้องจ๋าคัดรถแต่ละคันเข้ามาให้ FC ทุกคนดูเนี่ยนะคะมีแต่สภาพโครงสร้างสวยๆแล้วก็ที่สำคัญคือเราคัดรถเฉพาะเกรด A เท่านั้น เพราะฉะนั้นลูกค้าคนไหนที่รอให้น้องจ๋ารีวิวให้ชมเนี่ยนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่ลูกค้าต้องตัดสินใจนะ ตัวด้านหน้าเนี่ยนะคะ ลูกค้าแก็บด้านข้างเนี่ยสวยแท้เดิมนะคะ ไม่มีอ้าไม่มีง้างเลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะแม็กไม่มีแก้ไขเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เห็นคราบโคลนไหมอันนี้คือสภาพเดิมที่จ๋าเอามาให้ชม รับรองว่าไม่มีผิดหวังนะคะ น้องก็จ๋าจัดให้สวยๆแบบจุกๆทั้ง 3 คันเลยนะคะ สเปคเดียวกันหมดนะคะ ลูกค้าไม่ไล่เลี่ยกันนะคะ กระจกนะคะไม่มีแตกนะ ได้กล้อง 360 องศาเหมือนเดิม กันสาดรุ่นนี้ล็อตนี้มีให้ครบนะคะ แล้วก็สังเกตได้เลยนะคะรถหน่วยงานก็เห็นสติกเกอร์ข้างพระขาวตรงนี้เห็นไหมคะท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นสติกเกอร์หน่วยงานเดิมนะคะ ลอกออกนะคะ แต่ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดนะคะ ว่าหน่วยงานไหนนะคะ ทักหลังบ้านจ๊ะจ๋ามาได้เลย บันไดทางขึ้นไม่มีเบียดนะคะท่านผู้ชม บันไดทางขึ้นไม่มีเบียดนะ แล้วก็สีด้านข้างตัวนี้ คือไม่ได้เก็บนะสีตรงรอยแบบนี้นะคะ แค่ขัดสีก็ออกแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรอยอะไรมาเฉี่ยวนิดนึง แต่ว่าไม่ได้กินเนื้อสีนะ ตรงนี้ แต่เดิมมากท่านผู้ชมรถเดิมมากสวยมากจริงๆนะคะนี่ขนาดยังไม่ได้สปานะ เอาความเดิมมาให้ชมนะคะท่านผู้ชม ฝาท้ายไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ มาพร้อมโลโก้นาวาร่าเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วค่ะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตรงนี้จะได้ทำสีนิดนึงนะตัวฝาท้ายนะจะจ๋าให้ชมเลยนะคะเพราะว่า FC ของน้องจ๋าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ดราม่านะคะ เรื่องสีถลอกเล็กๆน้อยๆเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วว่ารถมือสองผ่านการใช้งานมานะคะ ก็จะมีการเก็บรายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆธรรมดานะคะท่านผู้ชมนะคะตัว liner นะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็คือ liner เดิมๆนะคะ ก็ธรรมดาเนอกรถใช้งานนะคะ แต่ว่าเดิมแน่นอนนะคะสะโพกซ้ายสะโพกขวาเดิม ตรงนี้นะคะจ้าจ๋าเชื่อว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 กว่า แต่ไม่รู้สีเท่าไหร่นะ เพราะว่ารอราคาลงมาอยู่ทางเจ้านายยังไม่ได้ให้ราคามา ใครตามหานาวาร่าตัวคาลิเบอร์ 4 ประตู EL ราคาคุ้มๆไม่น้อยๆน้องจ๋ามีให้แล้วนะคะ อย่าเพิ่งดราม่านะคะ ทุกคนว่ารถยังไม่ได้สปานะ อย่าเพิ่งดราม่าว่ารถไม่สวยนะคะ เพราะว่าจ๊ะจ๋ากล้าเอารีวิวเดิมๆกล้าเอารถเดิมๆยังไม่ได้สปามาให้ท่านผู้ชมชมเนี่ยอยากให้ FC ทุกคนอยากให้ FC น้องจ๊ะจ๋าเนี่ยนะคะ เข้าใจว่าน้องจ๊ะจ๋าขายรถมือสองแต่โครงสร้างเดิมนะคะ แต่เราจะมีการปรับสภาพการเปลี่ยนสภาพให้แม็กไม่มีช้ำแม็กไม่มีเบียดนะ ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือให้ดูเรียวๆของจริงเลยนะคะจ๊ะจ๋ากล้าให้ดูขนาดนี้เลย เพราะว่าเวลาจ๊ะจ๋า clean เสร็จ QC เสร็จสปาเสร็จเนี่ยรถมันสวยกว่านี้แน่นอนนะคะ รับรองน้องจ๊ะจ๋าไม่ทำให้ FC ผิดหวังนะคะ ดูรายละเอียดรอบคันไปคร่าวๆก่อนนะคะ เน้นซื้อรถมือสองต้องเน้นโครงสร้างเดิมนะคะ แล้วก็สีเดิม แล้วก็ถามว่าเก็บงานสีเก็บอยู่แล้วนะคะ เก็บบางจุดเนาะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าพาดูภายในนะ อ่ะมาดูภายในนะคะ ภายในก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ถ้าเบาะตรงไหนมันยับมันช้ำนะคะจ๊ะจ๋าก็เก็บงานให้ใหม่ แต่ตัวนี้เป็นเบาะเดิม standard โรงงานเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ headroom ขาวสวยสะอาดนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ เบาะจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ของตัวเบาะหนังเนี่ยนะคะ ก็ไม่ชำรุดนะคะ แอร์หลังมีให้ครบเหมือนเดิมนะคะ รายละเอียดโครงสร้างรถสวยนะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบและสวยใหม่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็น็อตคานโครงสร้างนะคะ เสาบีนะคะน็อตไม่มีแกะค่ะ ไม่มีถอดนะ ถ้าน้องจ๊ะจ๋ารอให้ clean เสร็จทำไมไม่เก็บรายละเอียดก่อนล่ะค่อยมารีวิวแบบนี้มันไม่สวยจ๊ะจ๋าก็เคยมีได้ยินมาคร่าวๆอยู่เนาะสำหรับบางคนไม่เข้าใจ คือถ้าน้องจ๊ะจ๋ารอให้สปาเสร็จก่อนจ๊ะจ๋าบอกเลยว่า FC ของน้องจ๋าจะไม่ทัน นะ FC ของน้องจ๋าจะไม่ทัน เพราะว่า ลูกค้าเขาไม่ได้ดราม่าหรือว่าซีเรียสมากมายเวลาซื้อรถมือสองเข้ามาเห็นรถเข้าใหม่เนี่ยนะคะ คือถ้าน้องจ๋ารอเนี่ยไม่ทันหนูบอกเลยว่าไม่ทัน เพราะว่าเซลล์น้องจ๊ะจ๋าเยอะจริง ๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้น้องจ๊ะจ๋าดูแลนะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าเก่าน้องจ๊ะจ๋าอยากเอารถคันเก่ามา turn น้องจ๊ะจ๋าก็รับ turn นะคะท่านผู้ชม ดูความสวยความใหม่นะคะของหน้าจอนะคะมัลติมีเดียนะนี่เห็นไหมแอร์ออโต้นะคะคอนโซลเกียร์นะคะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดกุญแจได้ 2 ดอกด้วยนะ กุญแจได้2ดอกค่ะท่านผู้ชมได้ครบหมดเลยนะคะพวงมาลัย multifunction เนี่ยรถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะเนี่ยจ๊ะจ๋าเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เลยน้ำมันเครื่องนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบนะ ให้ดูโครงสร้างเดิมๆไปก่อนค่ะท่านผู้ชมน้องจ๊ะจ๋าอยากมอบสิ่งดีๆและความคุ้มค่าให้กับ FC แล้วก็ลูกค้าที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานนะคะอยากได้ให้ของดีๆไปใช้งานในระยะยาวในความคุ้มค่านะคะ รับรองว่าน้องจ๊ะจ๋าไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ จังหวะนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ ไฟหน้าเนี่ยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีแตกนะจ๊ะจ๋าขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะจ๊ะจ๋าบอกไว้ก่อนเลยไม่มีแตกนะคะ คือกันชนด้านหน้าเนี่ยแทบจะไม่เคยทำสีไม่เคยเก็บงานสีเลยนะคะ เพราะว่าสังเกตจากแกบด้านข้างตัวนี้ก็รู้แล้วค่ะท่านผู้ชม ดูไม่ยากค่ะนะคะ เวลาดูรถมือสองเวลาสภาพเข้าใหม่ยิ่งดีนะคะ ยิ่งดีค่ะท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมจะได้เห็นเลยว่าเขาเก็บรายละเอียดงานสีตรงไหนให้บ้างนะคะ นี่นะคะ แผงประตูดูสวยสดใหม่นะคะ แผงประตูคนขับนะ เบาะน้องก็จ๋าเก็บให้ทั้งสองเบาะเนาะมันมีขาดนิดนึง อันนี้จ๊ะจ๋าให้ชมเลยนะคะ ด้วยความจริงใจของน้องจ๋าเดี๋ยวน้องจ๋าเก็บให้เก็บยังไงจ๊ะจ๋าก็แค่ยัดฟองน้ำเข้าใหม่แล้วก็หุ้มหนังให้ใหม่แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าในหนังแท้เหมือนเดิม standard โรงงานแน่นอนนะแล้วก็ตัวหูช้างนะคะ ตัวน็อตต่างๆ รายละเอียดโครงสร้างรถตัวรถสวยเดิมหมดแน่นอน ดูพวงมาลัยได้เลยนะคะ สอดคล้องกับเลขไมล์47,000 กิโลเมตรนะคะ เลขไมล์นะตัวพวงมาลัยนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบสวยใหม่กริบไม่มีถลอกค่ะนะคะตัวที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ รุ่นนี้มี push start ให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่ชอบนาวาร่านะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะชอบในส่วนของออปชันแล้วก็ความทนทานของเรื่องแหนบช่วงล่างนั่นเองค่ะนะคะ ก็คือไม่ได้ยากเลยนะคะ คุณลูกค้าเพียงกิ้งกลางรีบโทรหาน้องจ๋าหรือนัดดูรถ แต่โทรหาน้องก็จ๋าก่อนนะ แต่ถ้ากลัวไม่ทัน มีวิธีหนึ่งก็คือจองไว้ก่อนนะคะ ทะเบียนคันนี้ 1833 นะ อีก 2 คันน้องจ๊ะจ๋ายังไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่าก็ทยอยเข้าไปเก็บรายละเอียดเก็บงานสีกันบ้างแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะคะ โทรจองล็อกรถไว้ก่อนได้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะส่งรูปรายละเอียดคร่าวๆให้ดูก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจยังกังวลยังลังเลอยู่กลัวรถไม่เดิมนะคะ ก็ขอให้น้องจ๋านะคะ รีวิวให้ดูเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อยากอยู่จุดไหนเพิ่มเติมหรือว่าช่วงล่างนะคะ ถ้าน้องจ๋ารีวิวไม่ละเอียดนะ เบอร์โทรจ๋าสามารถ add ไลน์ได้นะคะ สามารถวิดีโอคอลดูรูปรถได้เลยนะคะ น้องจ๋ายินดี support ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ น้องจ๋ามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะ ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ มาชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะลูกค้านะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ ฝาครอบเครื่องนี้เดิม คุณลูกค้าดูได้จากเครื่องยนต์นะคะ ก็คือสดใหม่มากแล้วก็ดูแน่นมาก เครื่องยนต์นะคะ ดูจากสีนะคะ แล้วก็จุดสีรอยแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะน็อตคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาหรือรวมไปถึงน็อตฝากระโปรง ยังไม่มีรอยถอดรอยแกะเลย นะคะ อันนี้ก็คือเอาให้ชมนะคะ ส่วนตรงนี้แผงจิ้งหรีดนะคะ เป็นประจำรุ่นเลยนะ ใครเคยใช้นาวาร่าขอเสียงนะคะ คือจุดนี้ก็คือโดนน้องแทะมากนะคะ โดนน้องหนูเนี่ยแทะบ่อยมาก ไม่รู้ว่าหอมหวานตรงไหนไม่รู้หรือเปล่านะคะ โดนแทะแทบทุกคันนะคะ แต่แทะแค่จุดนี้นะแต่ว่าน้องจ๋าเปลี่ยนให้ใหม่นะเขาเรียกว่าแผงจิ้งหรีดตรงนี้น้องจ๋าเปลี่ยนให้ยกแผงเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล อันนี้คือให้ชมเดิมๆก่อน นี่คือปัญหาประจำรุ่นปัญหาเฉพาะรุ่นที่น้องจ๋าขายนาวาร่ามาเป็นร้อยคันเนี่ยนะคะจ๊ะจ๋าสังเกตเห็นได้เลยว่าเนี่ยตรงนี้น้องหนูชอบมากหอมหวานมากตัวนี้ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะ ท่อน้ำยาองค์น้ำยาแอร์นะคะ ท่อเทอร์โบหรือว่าฝาครอบเครื่องต่างๆ อยู่ในสภาพเดิม โดยเฉพาะคันนี้นะคะไมล์วิ่งไปแค่ 47,000 กิโลเมตร นี่คือความคุ้มค่าที่คุณลูกค้าจะได้จากคันนี้ เอาไปใช้งานต่อได้เลยค่ะนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆ ในส่วนของใครที่กังวลในเรื่องการขอสินเชื่อปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าก่อนได้ น้องจ๊ะจ๋าสแกนเคสเบื้องต้นให้ประมาณ 80% โอกาสผ่านสูงน้องจ๋าให้ผ่านให้จองล็อกรถเข้ามา แต่ถ้าลูกค้าไม่จองถามว่าได้ไหมได้นะคะ แต่ระหว่างที่ลูกค้าเดินทางมา ลูกค้าอาจจะเสียเวลาเปล่านะ บางทีโดนโอนจองปาดหน้ากลางอากาศมาเลยก็มีนะคะ เพราะว่าเซลล์เราขายออนไลน์ทั่วประเทศ และมีถึง 50 ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นน้องจ๊ะจ๋ารีวิวรถเข้าใหม่ในสภาพดีๆ และเป็นรุ่นที่ตัวเองอยากได้ไม่ต้องลังเลค่ะท่านผู้ชม รีบตัดสินใจซื้อด่วนๆเลยนะคะ น้องจ๋าขายดีจริง ๆนะคะ บางท่านก็ติดตามน้องจ๋ามานานแล้วโอ้โห โทรมาคันไหนก็ไม่ทัน โทรมาคันไหนก็ไม่ทันนะคะ เจอคันถูกใจก็ไม่ทันสักทีเพราะว่าคุณพี่ตัดสินใจช้าเลยไม่ทัน โดยเฉพาะคันนี้นะคะ ต้องรีบตัดสินใจด่วนๆถ้าคันนี้จองไปก่อนเนาะจ๋าก็เหลืออีก2คันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเหลือถึงกี่วันนะคะแค่นั้นเอง น้องจ๊ะจ๋าจะรีบ support รีบอัปเดตนะคะ รายละเอียดนะคะของคลิปคันนี้ลงให้ไวที่สุดเลยนะคะ หลังจากที่จ๋าถ่ายเสร็จนะจ๊ะจ๋าอัปโหลดคลิปลงให้ดูด่วนเลยนะคะท่านผู้ชม รับรองว่าน้องก็จ๋า ต้องให้ FC น้องจ๋าได้1ใน3คันแน่นอนนะคะ หรือ FC ของน้องจ๋าจะเอาทั้ง3คันรวดจ๊ะจ๋าก็ทำให้ได้ถ้ายังไม่ติดจองหมดไปซะก่อนนะคะ ขอเพียงคุณลูกค้ารีบโทรรีบตัดสินใจ รีบจองล็อกรถคันนี้เข้ามาค่ะนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ น้องก็จ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าในการทำรีวิวรถต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ